สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค MONEY BETTER นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันกับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะ OR นะครับ เอาไงต่อดีกับ OR นะครับ ก็ เมื่อวานนะครับก็มี คนสอบถามเข้ามานะครับว่าผมมีความคิดเห็นอย่างไรกับ OR นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์มาเขาเรียกว่าอะไรนะ มา ลองฟังมุมมองจากทางผมดูแล้วกันเนาะว่า คิดยังไงนะครับ ซึ่ง ถ้าไป ดูกับหลาย ๆ ที่เขาก็มองว่า OR มันแพงไปแล้ว นั่นนู่นนี่ blah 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 นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไปดูนะ แต่ว่าคนที่ คุยกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็บอกว่า อย่างที่อื่นเนี่ยบอกว่าแพงไปหมดแล้วนะครับ แล้วผมคิดยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าส่วนตัวผมนะ ดูกราฟให้น้ำหนักที่กราฟเป็นหลักนะครับ ให้น้ำหนักที่กราฟเป็นหลักนะ เพราะฉะนั้น เรื่องอื่นๆก็ไม่ค่อยดู <laughs> ไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ยกเว้น ที่จะมีดูหน่อยก็จะมีดู ตัวกำไรนะครับ net profit นะครับของบริษัทนะว่ามันโอเคหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยได้ดูอะไรนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา ดูนะครับว่าจากกราฟเนี่ย OR เป็นยังไงบ้างนะ อันนี้คือกราฟ OR นะใน time frame month นะครับ ใน time frame month นะ โอเค แล้วก็มันก็เป็น 1 เขียวเนาะ time frame week เป็น 2 เขียวแบบนี้แปลว่าอะไรครับ ถ้าคนใช้ HA แปลว่าอะไร ก็เป็นสัญญาณการ เข้าซื้อนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมได้ hide ไว้เนาะ เดี๋ยวผมลบออกหมดเลยนะครับ ลบออกให้หมดนะครับ หลักการของการใช้ไฮเกนาชินะครับ คือว่า เราจะซื้อก็ต่อเมื่อ มี 2 เขียวนะครับ เขียวที่ 2ทำ high สูงกว่าแท่งก่อนหน้าก็ซื้อนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ นั่นหมายความว่าอะไรใน time frame week มีสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ เดี๋ยวผมตีแนวรับแนวต้านไปด้วยเลยเนาะ อันนี้ low ต่ำสุด high สูงสุดนะครับ ของ time frame week นะ โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็มาดู time frame day time frame day นะครับ ต้องขยายดูก่อน high ก่อนหน้าของ time frame day High ก่อนหน้าก็เอาตัวนั้นแหละถูกละ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดู time frame ย่อยนะครับ low ก่อนหน้าก็มีแล้วนะ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ นี่ 4 ชั่วโมงนะครับก็มี2เขียวนะ2เขียวหมายความว่าอะไรเนี่ย ทำ high สูงกว่าแท่งก่อนหน้านะครับ4ชั่วโมงก็มีสัญญาณการเข้าซื้อนะ4ชั่วโมงก็มีสัญญาณการเข้าซื้อนะครับเพราะว่า มันมี high ก่อนหน้าอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนสีเป็น สีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะ ครับ high ก่อนหน้าอยู่ที่ 31.25 นะครับคือก็ มาเป็น สัญญาณการซื้อตอน ATC ของวันศุกร์นะครับ นะก่อนปิดตลาดก็ย่ำอยู่ที่ 30.75 31 30.75 31 ประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ ATC มาปิดที่ 30.15 นะ นะครับนั่นหมายความว่าอะไรคือ จะ ได้เฉพาะคนที่ จะทำราคานะเพราะว่าจะเอาขึ้นนะครับ แหม ลาย เรามาดู time frame 1 ชั่วโมง เห็นไหมครับ time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมง <coughs> ถ้าคนใช้ ตัว EMA ตัดกันนะครับ ก็เริ่มคิดละว่าเฮ้ย มันน่าสนใจละเหมือนจะแบบขึ้นไปนะครับแล้วก็ ตัว Parabolic SAR เนี่ยก็มีสัญญาณให้เข้าซื้อแล้ว นะครับหลังจากที่โดนกดมานานนะ หลังจากที่โดนกดมานานนะครับแล้ว SAR เนี่ยก็มาอยู่ด้านล่างแล้วก็เป็นสัญญาณการเข้าซื้อนะครับถ้าคุณใช้ SAR เป็นนะแล้วเราก็จะเห็น แนว ถัดไปคือตรงนี้ นะครับแนวถัดไปคือตรงนี้คือ 33.5 เนี่ย 33.5 เนี่ยมีโอกาสนะครับมีโอกาสเป็นแนวต้านเนาะแล้วก็ 31.5 เป็นแนวต้านนะ เลเซว่า 31.5 เป็นแนวต้านนะครับ ดู 30 นาที ถ้าดู 30 นาที EMA ตัดกันแล้วนะครับ เนี่ย ก็เป็นสัญญาณการ buy นะ ตรงนี้เป็นสัญญาณการ buy นะครับ อันนี้ เป็นสัญญาณการ sell นะครับ เพราะว่าอันนี้มันตัดลงใช่ไหมไอ้สีแดงเนี่ยตัดลง แต่ตัวเนี้ยมันตัดขึ้นนะครับ ก็ ใน time frame 30 นาทีมีสัญญาณการ ซื้อนะครับ มีสัญญาณการซื้อ นะ แล้วก็ ดู time frame 15อ่ะ 15 นี่เห็นชัดเจนนะครับว่า ขึ้นไปละนะครับ ก็ลุ้นอย่างเดียวนะครับ ลุ้นอย่างเดียวคือ ให้สามารถยืนเหนือ 31.5 ให้ได้นะครับ ยืนเหนือ 31.5 ให้ได้ นะ มันก็ ครบ องค์ประกอบนะครับ ก็จะครบองค์ประกอบนะ อันนี้เราเจอแนวรับเพิ่มขึ้นนะ ตรงนี้ แล้วก็เจอแนวต้านตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาทำแผนการเทรดนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าสามารถยืนเหนือ 31.5 ได้ ไปต่อ นะครับ ไปต่อที่ 33.5 แล้วก็ 35 อุ้ย ไม่สวย เอาใหม่ กราฟล้วนๆนะครับ กราฟล้วนๆนะอันนี้ โอเค นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถามว่าย่อจบยัง เดี๋ยวขอดูหน่อย ย่อขอดูหน่อย ก็ลงมาแนว 50% นะครับ ลงมาแนว 50% แล้วเด้ง นะ ลงมาแนว 50% แล้วเด้งก็ถือว่า ใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะ แล้วคราวนี้ มันเป็นแนวที่เด้งก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ เรามาดูหาเป้ามัน ก็ได้นะ 33.75 35แนว 78.6 พอดีนะครับก็โอเคนะครับแนวสำคัญก็ให้ระวังตรงนี้แหละ 33.5 แล้วก็ 35 นะครับซึ่ง นะอ้างอิงนะครับ อ้างอิงจาก ตัวนี้นะ EMA ตัดกันแล้วนะครับก็ เป็นสัญญาณการเข้าซื้อแล้วก็ราคายืนเหนือ EMA 75 นะครับ HA เป็นสีเขียวนั่นหมายความว่าอะไร ก็เป็นสัญญาณการ เด้งก่อนนะมองว่าเป็นเด้งก่อนนะครับยังไม่มองว่าขึ้นนะถ้าจะขึ้นเนี่ยเขาต้องยืนเหนือ ตรงนี้ให้ได้นะครับ36เปลี่ยนเป็นสีเขียว 36.5 นะครับให้ได้มันถึงจะเป็นขึ้นใช่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบ นี้เนาะ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแบบนี้ มันถึงจะเป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าเบื้องต้นคือ มองเป็น ไซด์เวย์ก่อนนะครับไซด์เวย์ในกรอบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปที่นั่นแหละตามแนวต้านตามลำดับนะครับ ตามแนวต้านตามลำดับซึ่งเราก็มองเป็นจุดๆไปนะครับมองเป็นจุดๆไปคือถ้าผ่าน 31.5 ได้นะครับจะไปต่อที่ 33.5 ถ้าผ่าน 33.5 ไปได้อีกก็ไป 35 แล้วก็ 36.5 ตามลำดับนะครับโอเคนะอันนี้ก็จากกราฟนะครับสามารถสรุปได้ว่าใน Time Frame Week ยังเป็นสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ Time Frame 4 ชั่วโมงก็ให้เข้าซื้อนะครับ Time Frame 30 นาทีให้เข้าซื้อ Time Frame ชั่วโมงให้เข้าซื้อ Time Frame 15 ก็เป็นสัญญาณการเข้าซื้อหมดเลยนะครับแต่เงื่อนไข ถ้าดูละเอียดคือต้องสามารถยืนเหนือ 31.5 ให้ได้นะครับ ก็ไปต่อนะครับจะไปต่อที่ 33.5 35 36.5 นั่นเองนะครับโอเคจากกราฟก็วิเคราะห์วิแคะได้ประมาณนี้นะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่เป็นข้อมูลข้อมือหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจการลงทุนของเพื่อนๆนะครับโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ